นะคะ ที่รูปแสนจะน่ารักเหลือเกินค่ะ ถัดมาค่ะคือธรรมะจักสี่ค่ะ จักสี่คืออะไรนะ จักสี่คือหลักธรรมที่จะทำให้เราเราทุกคนนี่แหละค่ะ เมื่อยึดถือปฏิบัติแล้วจะไปสู่ความเจริญค่ะ ความเจริญงอกงามที่ดีขึ้นนะคะ อะไรบ้างที่จะทำให้เราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น หนึ่งค่ะ คือสถานที่ดี สถานที่ดีนะคะ ในภาษานี้เขาก็เรียกว่าปฏิรูปเทสวะ เท เทสวาวสะนะคะ อ่า อันเนี้ยค่ะ คือการอยู่ในสถานที่ที่ดีที่เหมาะสมไปสิ่งในสิ่งที่ดีไม่ใช่ว่าเราไปเข้าผับเข้าบาร์ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมนะคะ ต่อมาสองนะคะ คือเราคบหาคนที่ดีค่ะ คบหาคนที่ดีที่มีคุณธรรมนะคะ หรือเรียกว่าสัปปุริสูปัสสยะค่ะ ตรงนี้นะคะ และสิ่งที่สามค่ะ ที่จะทำให้เราเจริญขึ้นค่ะ คือการทำให้ตนเองอะค่ะ อยู่ในสิ่งที่ชอบ อยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง เขาเรียกตั้งตนไว้ชอบค่ะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อัตตสัมมปณิธิค่ะ และถัดมาอันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เราจะทำเรานะคะ ความที่เราการทำความดีของเราทำบุญไว้แต่ชาติปางก่อน เราถูกสะสมมาจนเรื่อยๆ จนถึงณบัดนี้ค่ะ เราเรียกว่าปุเพกตะปุญญาตะนะคะ ปุญญาตานะคะ ตรงนี้ค่ะ รวมแล้วเราเรียกว่าจักรสี่ด้วยกันค่ะ เราเรียกจักรสี่นะคะ ถัดมาค่ะ คือตัวของอคติค่ะ อคติสี่นี้นะคะ อคติขึ้นชื่อว่าอคติค่ะน้องๆ นั่นก็คือความลำเอียงสี่ประการค่ะ ความลำเอียงนี้มีอะไรบ้างที่เป็นที่เป็นอคตินะคะ เรามาดูตัวแรกกันค่ะ เขาเรียกฉันทาคติ ฉันทาคือการลำเอียงอะค่ะ ลำเอียงความรักใคร่กัน ลำเอียงว่าเราพอใจ เราถูกใจคนนี้หรือเกิน เราเลยลำเอียงค่ะ และถัดมาตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองคือโทสาคติค่ะ พอพูดถึงโทสาค่ะ เราคือลำเอียงเพราะไม่ชอบกัน เราไม่ชอบคนนี้เลยอะ เราเลยลำเอียงค่ะ เราก็ไปลำเอียง ชอบแต่คนที่เราชอบถึงแม้ว่าความจริงเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีจริงหรือไม่ค่ะ แต่เราถูกใจอันนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะ โมหคติ โมหคติคือลำเอียงเพราะเขาค่ะ เขาไม่ใช่เขากับเธอนะคะ เขาคือโง่เขลาค่ะ ต่อมาอันสุดท้ายค่ะ คือพยาคติค่ะ คือการลำเอียงเพราะกลัว เรากลัว เราก็เลยเกิดความลำเอียงค่ะ และถัดมาค่ะ เราจะมาเรียนตัวพรหมวิหารสี่กันค่ะ พรหมวิหารสี่นะคะ คือธรรมะสำหรับผู้ปกครอง ผู้นำนะคะ หรือกษัตริย์นั่นเองค่ะ ใครก็ตามที่เป็นผู้นำเป็นผู้ปกครอง ควรจะยึดถือ ควรจะยึดถือหลักธรรมพรหมวิหารสี่ค่ะในการปกครองนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเมตตากรุณา มุทิตา และอุเบกขาค่ะ เรามาแยกกันค่ะว่าในแต่ละตัวมีความแตกต่างกันยังไง หนึ่งค่ะ คือเมตตาค่ะ เมตตาตัวนี้ค่ะ คือการที่เราปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขค่ะ มีความสุขไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น เราปรารถนาเห็นเขาสุขใจ เราก็สบายใจแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ คือกรุณา น้องๆจะเห็นได้ว่า เอ้ย แล้วกรุณาแตกต่างจากเมตตายังไงล่ะ สองตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะ กรุณาคือเราปรารถนาเห็นผู้อื่นพ้นจากทุกข์ค่ะ เช่น เราเห็นว่าเขาตกทุกข์ได้ยาก ไม่ค่อยมีข้าวกิน เราก็เลยปรารถนาค่ะ ปรารถนาดีคือนำอาหาร แล้วก็นำสิ่งของต่างๆไปบริจาคให้เขา แล้วก็ช่วยสอนให้เขารู้งานรู้อาชีพ เพื่อจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ เพื่อให้เขาพ้นจากสภาวะทุกข์นั่นเองค่ะ นี่คือปรารถนาให้เขาลดความทุกข์ค่ะ ลด ลดทุกข์นะคะ ลดทุกข์ อ่า ส่วนเมตตาคือเพิ่มสุขค่ะ เมตตาคือเพิ่มสุข น้องๆพอเห็นภาพไหมคะ มาค่ะ ต่อมาตัวมุทิตาค่ะ มุ มุทิตาคือการยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีค่ะ เช่น โอ้ เพื่อนเรากำลังจะเรียนจบในระดับปริญญาตรีค่ะ เราก็ไป congratulation ยินดีด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆจบกันแล้วนะคะ เราก็ยินดีด้วยความจริงใจของเรานี่แหละค่ะ ต่อมานะคะ ตัวต่อมาคือตัวอุเบกขาค่ะ อุเบกขาค่ะ คือการที่เราวางเฉยค่ะ การที่เราวางเฉย เช่น ไม่ใช่แปลว่าเรา เราอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ใช่ค่ะ แต่แปลว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม เราอย่าใช้อารมณ์ เราอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เราต้องวางเฉยค่ะ เป็นผู้วางเฉยกับปัญหาและแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาค่ะ ถัดมาค่ะ คือตัวสังคหวัตถุสี่ค่ะ สังคหวัตถุสี่นะคะ คือหลักปฏิบัติเพื่อผูกมิตรไมตรีค่ะ คือการที่เราอยากจะไปผูกมิตรกับใคร อยากจะไปเหนี่ยวน้ำใจกันอะไรพวกนี้ค่ะ กับสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์นะคะ เพื่อจะใช้ในการปกครองอะไรก็ตาม ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าสังคหวัตถุสี่ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแรกค่ะ หนึ่งค่ะ คือทาน ทานคือการแบ่งปันค่ะ แบ่งปันให้ผู้อื่น เรามี เรามีเหลือหรือเราอยากแบ่งปัน เราก็ให้คนอื่นใช่ไหมคะ สองค่ะ ปิยวาจาค่ะ ปิยวาจานะคะ คือการพูดจาอ่อนหวานค่ะ นี่ค่ะ อย่างพี่ฟ้านะคะ เราก็มาหัดพูดจาหวานๆกันนะคะ เพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาค่ะคืออัตถจริยาค่ะ อัตถจริยาคือการทำตนให้เป็นประโยชน์ค่ะ เราเป็นอาสาสมัครค่ะ หรือเราบำเพ็ญประโยชน์ เช่น กวาด กวาดถนน หรือเราเห็นว่า คลองสาธารณะของเรารกเหลือเกิน มีขยะเต็มไปหมดเหม็นเน่า เราช่วยกันเก็บขยะค่ะ นี่คือการทำตนให้เป็นประโยชน์ค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือตัวที่สี่นะคะ เราเรียกว่าสมนัตตาค่ะ สมนัตตาเนี่ยคือการเสมอต้นเสมอปลายค่ะ เราเป็นคนยังไง เราก็เป็นแบบนั้นค่ะ เราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวที่ ตัวถัดมาค่ะ เราเรียกว่าคฤหัสถธรรมสี่ค่ะ คฤหัสถธรรมสี่นะคะ จะเป็นธรรมะแห่งการครองเรือนค่ะ ธรรมะนี้ค่ะ ผู้นำผู้ปกครองสามารถนำไปยึดถือปฏิบัติในการครองเรือน ในการเป็นภาวะผู้นำได้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยสี่ตัวอีกแล้วเช่นกันค่ะ เพราะลงเลขสี่นะคะ น้องๆ มาค่ะ ตัวแรกคือสัจจะค่ะ เวลาเรามีสัจจะนะคะ น้องๆเคยได้ยินไหมคะ ให้ไม่มีสัจจะในหมู่โจร เพราะอะไรคะ เพราะโจรจะพูดไม่จริง พูดเท็จชอบหลอกกันใช่ไหมคะ แต่พอเราเป็นผู้นำค่ะ เราจะไม่ทำนิสัยแบบโจรค่ะ เราต้องมีสัจจะพูดจริงทำจริง พูดให้ได้ทำให้ได้ เห็นไหมคะ เราบอกว่าเราอยากจะสอบได้ เราก็ต้องเป็นคนซื่อตรงค่ะ เราต้องตั้งใจพูดไว้แล้ว เราก็ต้องตั้งใจแบบนั้นด้วยค่ะ <laughs> พี่ฟ้าทำเสียงแบบว่าตั้งใจ ต่อมานะคะ สองค่ะ คือธรรมะค่ะ ธรรมะคือการที่เราข่มจิตใจตัวเองไว้ค่ะ ละเลิกกิเลสที่เป็นกิเลสที่มันเกิดขึ้น เราต้องละเลี่ยงค่ะ เช่น เราเห็นแล้วว่า โอ้ ตอนนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นค่ะ ลดที่พัก น่าเที่ยวมากค่ะ ที่เกาะบาหลี เกาะลีเป๊ะ กำลังน่าเที่ยวเหลือเกิน แต่เรารู้แล้วว่าช่วงนี้เรากำลังติดสอบค่ะ ไม่ว่าโปรจะลดราคาถูกแสนถูกเพียงไหน เราก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือละกิเลสไว้ค่ะ มาค่ะ ถัดมานะคะ คือขันติค่ะ ขันติคือการอดทนอดกลั้นค่ะ เราต้องอดทน ถึงแม้ว่าการอ่านหนังสือจะทำให้เราง่วงหนาวหาวนอนเพียงใด เราต้องอดทนค่ะ อดทนที่จะฝ่าฟันการอ่านหนังสือเพื่อให้เราสอบผ่านค่ะ และถัดมาค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ คือตัวจาคะ จาคะก็คือการเสียสละค่ะ เราต้องรู้จักเสียสละนะคะ ในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถเสียสละได้ เช่น เรา เช่น น้องๆมีเป้าหมายไหมคะว่าน้องๆอยากสอบผ่านเพื่ออะไร เช่น พี่ฟ้าค่ะ อยากสอบผ่านเพื่อที่เราจะพาครอบครัว ไปมีชีวิตที่มั่นคงขึ้น เราต้องเสียสละความสุขในปัจจุบันค่ะ ก็คือเราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวเล่น เราสละเวลาตรงนั้นเพื่อที่จะอ่านหนังสือ แล้วเราก็จะได้สิ่งที่ดีขึ้นค่ะ หรือการเสียสละในรูปแบบของเสียสละในการบำเพ็ญประโยชน์ สละเวลาที่จะไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมอย่างนี้ก็ได้นะคะ และถัดมาค่ะ คืออธิษฐานธรรมสี่ค่ะ อธิษฐานธรรมสี่ค่ะ คือหลักธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจค่ะ สี่อย่าง อะไรบ้างที่เราจะตั้งไว้ในใจนะ คล้ายๆกับตะกี้เลยค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่าคล้ายๆกับคารวะธรรมสี่เลย ก็คือมีตัวสัจจะค่ะ คือจริงใจค่ะ เราต้องตั้งใจเลยว่าในใจบอกในใจเราเลยว่าเราจะต้องมีความจริงใจ พูดจริงทำจริง สองค่ะ เราจะต้องมีปัญญา มีความรอบรู้ในใจอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องขวนขวายหาความรู้อยู่เสมอ สามนะคะ คือจาคะค่ะ เรารู้จักการเสียสละนะคะ และถัดมาค่ะ คือสี่ค่ะ อุปสมะ อุปสมะคือการสงบจิตใจค่ะ สงบจิตใจในทุกๆสถานการณ์ในปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องของหลักธรรมคฤหัสถ์สี่ค่ะ คฤหัสถ์สี่ค่ะ คฤหัสถ์หมายถึงความสุขกายสบายใจจ้ะของสามัญชนทั่วไป แล้วสามัญชนทั่วไปเนี่ยเขามีความสุขกายสุขใจเกิดจากอะไรบ้างล่ะ หนึ่งค่ะ คืออัตถิสุขค่ะ คือการที่สุขจากการมีทรัพย์สินค่ะ มีทรัพย์เรามีเงินเราก็มีความสุขค่ะ ต่อมาค่ะ เรามีความสุขจากการบริโภค การใช้จ่ายทรัพย์สินในการซื้อของซื้อข้าวให้เรากิน เราก็จะมีความสุขค่ะ นั่นเรียกว่าบริโภคสุขค่ะ และถัดมาค่ะ คืออนะ อนะนสุขนะคะ ตรงนี้คือสุขที่เกิดจากการไม่มีหนี้สินค่ะ การไม่มีหนี้สินเป็นลาภอันประเสริฐ ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ป๊อป เอ่อ ฟ้าเห็นด้วยนะคะ ต่อมานะคะ คืออนวัชสุขค่ะ อนวัชสุขนะคะ คืออะไร คือความสุขที่เกิดจากการทำงานที่ไม่มีโทษ หรือการการทำงานที่สุจริตนั่นเองค่ะ การทำงานที่สุจริตนะคะ ย่อมทำให้เรามีความสุขถูกไหมคะ ถ้าเราอยู่ดีๆไปขายยาไปทำสิ่งที่ไม่ดี แน่นอนค่ะว่าชีวิตเราไม่มีความสุขค่ะ เพราะตำรวจจะตามเราไปทุกที่ทุกแห่งทุกหนนะคะ มาค่ะ ถัดมาค่ะ คือวุฒิธรรมสี่ค่ะ วุฒิธรรมสี่คืออะไร วุฒิธรรมสี่คือธรรมแห่งการที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเจริญงอกงามขึ้น มีด้วยกันสี่อย่างค่ะ ที่จะทำให้เราเจริญขึ้นค่ะ หนึ่งค่ะ คือสัปปุริสสังเสวะค่ะ คือการคบหาคนที่ดีหรือสัตตบุรุษค่ะ คนที่ดีนะคะ เขาเรียกว่าสัตตบุรุษ นี่คือคนดีค่ะ ต่อมาค่ะ คือสัมธัมมัสสวนะค่ะ ตรงนี้ค่ะ เรา เราจะ ใช้เป็นเครื่องยึดถือเพื่อความเจริญ นั่นคือการฟังคำสั่งสอนของสัตตบุรุษค่ะ หรือคนที่ดีที่น่าเคารพน่าเชื่อถือค่ะ ต่อมานะคะคือโยนิโสมนสิการ น้องๆคะพี่ฟ้าดอกจันแปดดอกไว้เลยค่ะ ดอกจันแปดดอกนะคะ แปดดอกไปเลย ตรงนี้ค่ะ น้องๆโยนิโสมนสิการนะคะ คืออะไร น้องๆคะ ตรงนี้ออกข้อสอบบ่อยนะคะ พี่ฟ้าให้มาแบบสั้นกระชับมากๆค่ะ คือการไตร่ตรองค่ะ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดี อะไรคือสิ่งที่ไม่ดีที่เลวร้าย แล้วเราไม่ควรทำ และนี่คือการจัดการแบบโยนิโสมนสิการค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรดีไม่ดี เราก็จะนำไปสู่การปฏิบัติที่ดี ทำตัวให้ดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายค่ะ นั่นคือ นั่นคือธรรมานุธรรมปฏิบัติค่ะ ตรงนี้คือการประพฤติธรรมให้สมควรแก่ธรรมค่ะ คือการประพฤติตนให้ให้ดี ให้ดีนะคะ ด้วยการยึดหลักธรรมะในในการดำเนินชีวิตค่ะ และตัวสุดท้ายของหมวดที่สี่กันแล้วค่ะ พี่ฟ้านะคะ ต้องบอกค่ะว่าตรงนี้ไม่ใช่หลักธรรมนะคะ แต่ดอกบัวสี่เหล่าค่ะ ประกอบไปด้วยสี่อย่าง และลงท้ายด้วยเลขสี่เหมือนกัน พี่ฟ้าเลยเอามาจัดอยู่ในหมวดที่สี่ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าบัวสี่เหล่าเนี่ย เราในพระพุทธศาสนาเขาเปรียบกับอะไร เขาเปรียบกับสติปัญญาของมนุษย์ค่ะ แล้วก็ความสามารถในการที่จะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งว่าจะเข้าใจได้มากน้อยเพียงไหนค่ะ น้องๆเห็นภาพบัวที่พี่ฟ้ายกมาไหมคะ น้องๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าน้องๆเห็นรูปนะคะ บัวจะมีด้วยกันอยู่สี่ส่วนค่ะ น้องๆเรามาดูบัวอันแรกกันก่อนนะคะ บัวที่อยู่ใต้โคลนตมค่ะ ตรงนี้คือโคลนค่ะ น้องๆ เป็นโคลน บัวที่อยู่ตรงนี้ค่ะ จะติดโคลนไม่ไปไหนเลย ไม่ไปไหนเลย เราเรียกว่าปัทถปรมะค่ะ ตรงนี้คือผู้ด้อยปัญญาในการศึกษาค่ะ ผู้ด้อยปัญญานั้นแม้จะถูกสั่งสอนถูกพร่ำสอนมากน้อยแค่ไหนก็ไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็ไม่มีทางเจริญงอกงาม เราเรียกว่าบัวที่อยู่ใต้โคลนตมค่ะ ถัดมาค่ะ พอบัวที่ไม่ได้อยู่ใต้โคลนและเขาขึ้นมาค่ะ เขาขึ้นมาหน่อย แต่ตรงนี้คือระดับน้ำนะคะ ตรงนี้คือระดับน้ำ อ่ะ ระดับน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาขึ้นมาหน่อย แต่เขาอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ ไม่พ้น ไม่พ้นระดับน้ำสักที เขาอยู่ตรงสีเขียวนี้ค่ะ ไม่พ้นระดับน้ำ แต่ก็ไม่อยู่ตรงโคลนนะคะ เขาเรียกว่าเนยยะค่ะ เนยยะคือผู้ที่ยังพอสั่งสอนให้รู้ได้ แต่ต้องสอนบ่อยๆ สอนทีหน่อย สอนบ่อยๆ สอนบ่อยๆ เรียนรู้บ่อยๆ เขาเรียกว่าบัวใต้น้ำค่ะ สอนให้รู้ได้ แต่ต้องสอนหนักหน่อยค่ะ สอนบ่อยๆ ต่อมาค่ะ บัวถัดมา บัวถัดมานะคะ เป็นบัวที่หลุดพ้นแล้วค่ะ หลุดพ้นจากน้ำขึ้นมาค่ะ หลุดพ้นจากน้ำขึ้นมาอยู่ในระดับ อยู่ในระดับปิ่มน้ำค่ะ ปิ่มน้ำนะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นผู้ที่รู้ได้ จะต้องมีการขยายความสั้นๆ ขยายความสั้นๆก็อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่ขอขยายความหน่อย ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตนเอง แล้วสามารถบรรลุได้เลย จะต้องมีการขยายความนิดนึง แล้วก็ทำให้เขาเรียนรู้ได้ นี่เรียกว่าบัวปิ่มน้ำค่ะ ผู้ที่ต้องการอธิบายหน่อยนึง ต่อมาค่ะ บัวสุดท้ายละเป็นบัวแห่งความเจริญงอกงามที่สุดค่ะ เราให้เป็นบัวรูปนี้เลยค่ะ เป็นบัวสีฟ้าตรงนี้ค่ะ ที่พี่ฟ้าวงกลมอยู่นะคะ เป็นบัวสีชมพูนี่นะคะ แต่พี่ฟ้าวงสีฟ้านะคะ เราเรียกว่า อุคะขิตัญญู คือผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลมปี๊ด ฟังธรรมะก็เข้าใจด้วยตนเองนะคะ ไม่ต้องสอนก็เข้าใจด้วยตนเอง เราเรียกว่าบัวพ้นน้ำแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องๆสำหรับหลักธรรมะหมวดที่สี่ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ อย่าลืมทบทวนกันนะคะ และพี่ฟ้าเชื่อว่าน้องๆจะสามารถทำข้อสอบและสามารถไปประยุกต์ได้ค่ะ